ฮาเร็มไทยกลายเป็นตำนานไปแล้วจริงๆ ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าใครจะหัวเราะเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้ภายนอกสุธิดาจะดูดีมาก แต่ถ้าอยากหัวเราะเป็นครั้งสุดท้าย เธอยังต้องดูผลการต่อสู้แย่งชิงมรดก ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปผลตอนนี้ ในช่วงเวลานี้ สุธิดาครองการแสดงและแสดงความรักต่อพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสทางการหลายครั้ง ทำให้เกิดความปั่นป่วนในความคิดเห็นของประชาชน ท้ายที่สุดเธอคือราชินีองค์ที่ 10 ดังนั้นเธอควรมีศักดิ์ศรีที่เธอสมควรได้รับ แต่โลกภายในของกษัตริย์แห่งประเทศไทยนั้นซับซ้อนมาก สาเหตุพื้นฐานยังคงเป็นปัญหาในการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช มีกองกำลังมาขวางกั้นมากเกินไป ทำให้มหาเกิดความกลัวต่อหมาป่าและเสือ กองทัพที่อยู่เบื้องหลังสุธิดาจับตาดูเขาอยู่ ต้องการสนับสนุนลูกชายชาวสวิสให้ขึ้นครองอำนาจ แต่มหารักทีปังกรมากยิ่งขึ้น เมื่อพระเจ้ามหาราชมีพระชนมายุ 53 พรรษา ทรงมีพระโอรสองค์หนึ่งทรงรักเด็กจนผิดกฎหมาย ทีปังกรมีความสุขมากตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ได้รับการปฏิบัติเหมือนถั่วพิสตาชิโอโดยราชวงศ์ มีใบหน้ายิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่ตั้งแต่ศรีรัศมีออกจากราชวงศ์ ทีปังกรก็เงียบขรึมและถึงขั้นมีอาการปัญญาอ่อนด้วยซ้ำ แต่เจ้าชายน้อยเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าแม่และนางสนมของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น จึงจะมีความหวังที่จะกลับมาและสถานการณ์จะพลิกกลับได้อย่างสมบูรณ์ ตามรายงานของสื่อไทย การที่กษัตริย์ไทยและพระมเหสีปรากฏตัวในคอนเสิร์ตโดยสวมชุดคู่เพื่อแสดงความรักต่อพระองค์ในทันที กลายเป็นประเด็นร้อนทั่วโลก ขณะที่พระราชินีทรงรู้สึกภาคภูมิใจ กรมพระยาทีปังกรก็ลงมือโพสต์ภาพครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ทำให้สุธิดาไม่ทันตั้งตัว ทุกวันนี้ศรีรัศมิเป็นหญิงชรามากแล้ว และแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของเธอเพียงลำพัง ดังนั้นความหวังเดียวก็คือลูกชายของเขาจะช่วยเขา เมื่อเจ้าชายน้อยประสบความสำเร็จในการเป็นมกุฎราชกุมารเท่านั้นที่ชีวิตของสิงห์มีจะง่ายขึ้น พูดได้คำเดียวว่าเวลาช่างโหดร้าย ศรีรัศมิเคยครองใจคนทั้งเมืองและเมือง แต่ตอนนี้เขาสวยสมบูรณ์แล้ว จากภาพถ่ายที่สื่อประเทศเผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้ พบว่าริ้วรอยบนใบหน้าศรีรัศมิเพิ่มขึ้นมาก ผิวหมองคล้ำ ริ้วรอยที่จมูกและแก้มลึกขึ้น เขาไม่มีเสน่ห์อีกต่อไป เช่นเคย นอกจากไม่ตามการดูแลผิวและความงาม ซึ่งสัมพันธ์กับอารมณ์ไม่ดีอย่างใกล้ชิดแล้ว ความงามของสิงห์มีก็หายไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าศรีรัศมิจะอายุมากแล้ว แต่เธอก็ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อคนไทย และยังมีอีกหลายคนที่หวังว่าเธอจะได้รับความโปรดปรานกลับคืนมา เจ้าหญิงศรีรัศทรงมีพระเมตตาและทรงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากประชาชนของพระองค์ ซึ่งเป็นราชินีที่ยังไม่ได้สวมมงกุฎของประเทศไทย ตอนนี้ทีปังกรกลับถึงเยอรมนีแล้ว นอกเหนือจากการเข้าร่วมงานการกุศลแล้ว เขายังสามารถพบปะกับศรีรัศมิเป็นการส่วนตัวและรับคำแนะนำและกำลังใจจากแม่ของเขาด้วย พูดได้คำเดียวว่าทีปังกรมีความกตัญญูมาก แม้จะเสี่ยงมาก แต่เขาก็ยังโพสต์โปสเตอร์พ่อแม่ลูก ในด้านหนึ่งสิ่งนี้สามารถช่วยให้สุธิดาแสดงอำนาจของเขาได้ ในทางกลับกันยังสามารถขยายอิทธิพลของเขาและประกาศว่าเขาเป็นราชวงศ์ที่ชอบด้วยกฎหมาย กษัตริย์มหาไม่ทรงกระทำการใดๆ เพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าพระองค์ยังคงสนับสนุนศรีรัศมิและราชโอรสอยู่ในใจ ด้วยการสนับสนุนของกองทัพ สุธิดาจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จพระราชินี แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะสั่งห้ามเธอถึง3 ครั้ง แต่เธอก็สามารถกลับคืนสู่ตำแหน่งสูงได้ทุกครั้ง ก่อนหน้านี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังปกป้องพระราชวงศ์ในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2557 หลังจากนั้น พระองค์ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษในราชองครักษ์ไทย และได้เลื่อนยศเป็นนายพลเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 จำนวนงานราชการในช่วงวันหยุดฤดูร้อนลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเชื่อมโยงกับสุธิดาอย่างแยกไม่ออก ตอนนี้เจ้าชายน้อยเติบโตเต็มที่แล้ว ไม่ใช่ลูกพลับเนื้อนุ่มที่คนอื่นชักจูงได้ง่ายอีกต่อไป และในขณะเดียวกัน เขาก็ยังมีความสามารถในการตัดสินอย่างอิสระอีกด้วย เพื่ออนาคตที่สดใสของตัวเองและการช่วยเหลือแม่ศรีรัศมิ์ ทีปังกรจึงต้องมีกำลังใจและท้าทายสุธิดาต่อไป โปสเตอร์พระราชกรณียกิจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกดดันสมเด็จพระราชินีสุธิดาอย่างแนบเนียนและเงียบๆ การต่อสู้เพื่อสิทธิสืบทอดบัลลังก์ยังคงดำเนินต่อไป ไม่เพียงแต่สายเลือดถ้านอนไม่บริสุทธิ์เท่านั้น แต่ยังได้แต่งงานและให้กำเนิดบุตรในอเมริกาด้วย จึงสูญเสียสิทธิในการรับมรดกไปโดยสิ้นเชิง ตราบใดที่เจ้าทีปังกรยังยืนกรานไม่ช้าก็เร็วก็จะได้นั่งบัลลังก์มกุฎราชกุมาร ซึ่งเวลานั้นจะไม่มีที่ว่างให้สุธิดา